ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์นะครับได้กระเป๋านะครับ รางวัลสุดท้ายครับเป็นบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์นะครับสิบรางวัลรางวัลละสองใบนะครับสิบรางวัลรางวัลละสองใบนะครับ สิบรางวัลนะครับฟังเลขให้ดีนะครับจะประกาศสองรอบนะครับใครที่ได้รับรางวัลนะครับ ติดต่อที่ออฟฟิศของสโมสรนะครับฝั่งอัฒจันทร์ไม่มีหลังคานะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวประกาศนะครับ รางวัลบัตรชมภาพยนตร์นะครับหมายเลขที่ได้นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งนะครับศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งแปดครับศูนย์ศูนย์สามหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเจ็ดเก้าครับศูนย์ศูนย์สามเจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดสามนะครับศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดสาม